ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งนำพล Official ว้าวันนี้น้องเบียร์ตื่นมาทานข้าวแล้ว ข้าวเหนียววะลูกข้าวเจ้าเดี๋ยวนี้ ข้าวสวยสวยไหมสวยเหมือนคนตักไหม
สวย
เคลียร์ไอ้ตัวหนาเข่าเทิงหนาไว้ใต้เนี่ยให้มันอบเพราะว่ามันสิอันนี้เอาไว้เราพีทั้งนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นมันๆอยู่มันจะอร่อยไปอีกแบบนึงไม่ใช่ไม่สุกนะสุกแล้วแต่มันเป็นข้าวมันๆใช่ไหมนะ ถ้าใส่น้ำเยอะกว่านี้มันจะ
กินแล้วมันหยึง
มันจะหยึง <laughs> มันจะแสะ
เรามาขอเครื่องแข็งเลย
บ่แม่นว่าแข็งใส่แข็งถ้าฉันว่าอันนี้พอดี
แม่มันก็สิแบบว่า
เออ มันกระหม ระหว่างอ่ะเดี๋ยวระหว่างข้าวสวยกับคนอะไรสวยกว่ากัน
คน
ว้ายไม่นะ อย่าพูดความจริงสิ เริ่มทานข้าวแล้วค่ะ โอ้ย
มีต้นพริก
เม็ดบ่
ไปจังไดล่ะอู้ โอเคจ้ะ
หอม
โกโก้
ฮะ
โกโก้ช้อนหยกมาสิ
กำลังรอตักข้าวอยู่
โอ้ยก็เผ็ดแท้
ตักกับข้าวตักข้าวกัน
ถ้ากินไม่หมดก็วางไว้ข้างนอกก็ได้นะลูกหรือไปเอาหาถ้วยอันไม่ใช่ก็ได้ไอ้ถ้วยอาอยู่ในกะละมังน่ะ
อันนี้เหรอ
เอาไว้ให้มู แล้วมูอยากก็แบ่งว่าก็ได้
พอแล้วเฮีย
เฮียมาเยอะเกินบักเฮีย
นี่ผักบงนี่กินแน่
ผักบง
ผักยังก่อน
ผักบงรู้จักผักบงบอ ถ้าเป็นผักบุ้งอ่ะจะเป็นผักบุ้งจีนนี่เรียกผักบง
จะหนูกินเอง
บ้านหนูเรียกผักบงนะคะสกลเรียกผักบง
ผักบ้งหลังสวน
ผักบงหลังสวนค่ะ
ว่านับแล้ว
บายไม่กุ้ง
มันต้องมีอีกคลิปหนึ่งไปหาทางโน้นนี่อีกคลิปหนึ่งไปผักบงนะคะผักบงหลังสวนเรา จะเป็นดราม่าอีกแล้วของกูไปถ่ายหลังสวนนะก็ดี ผักบงหลังสวนหลังบ้านเรา
ได้มาลงแน่นอน
ดราม่าลงแน่นอน
มันแบบว่า
ผักบงอะ
มันน่ากินมากเลยนะ
น่ากินมากเลย
กินแบบเคี้ยว
เขียวจนม่วง เป็นไง
กินเนี่ยคือต้องมีแบบปั๊มหัวใจด้วยนะทั้งบ้าน
ผ่านไหม
ผ่าน
เออแต่โปรตีนเยอะนะ
ใช่ไหม
โปรตีนคอเลสเตอรอลเยอะมากเลย ถ้าผักบุ้งเขียวธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่เขาเรียกว่าอะไรมีแค่ไฟเบอร์แต่ถ้าเป็นออกแดงๆน่ะมันจะมีโปรตีน
น้ำก็แบบว่าแพลงก์ตอนเยอะมากตอน
ใช่
เยอะแบบ
<laughs> อย่าเลยเราพ่อหลา <laughs> อยากเขา แต่ดราม่าฉันประหยัดออกมาโลด เป็นไง
อร่อย
อันนี้คือ3อย่างนะจะเป็นเครื่องในแล้วก็ไก่แล้วก็จะเป็นหมูนะถ้าเป็นชิ้นอย่างเงี้ยเอาโทษนะชิ้นอย่างเงี้ยจะเป็นหมูถ้าชิ้นอย่างเงี้ยจะเป็นไก่ตักดีๆนะ อย่าบอกว่าสาวน้อยไม่มีหมูกินนะคะเสียใจค่ะ
ดีอยู่
มันเป็นการซ่อนนะคะ ถ้าผัดแต่หมูอย่างเดียวคือมันจะตักแต่หมู
ด้าน
ไม่อันนี้หมูนี่เป็นหมูชิ้นอย่างดีคือหมูชิ้นเอามาหั่นหมูนี่เอาลงให้กิโล1 กิโลเต็ม แล้วก็เครื่องในก็1
ว่าชอบ
กิโลเต็ม ส่วนไก่นี่6 โลค่ะวันนี้
อร่อย
อร่อย พ่อสิได้เป็นน้ำเขาได้บอแต่ว่าบ่เป็นน้ำเด้อบอกซื่อ
น้ำ
ทำให้ได้แต่ช่วงนี้นะคะแต่ไปถ้าไปวงหนูไม่สามารถทำให้ได้
เดี๋ยวเต้นบอไหมเนี่ย
บอ
เอา ยังเป็นอย่างเดียว
ดูแลข้างหลังอะ ดูแลพื้นที่ข้างหลังก็พอแล้วแค่นี้ก็
อืม
เกินแล้ว เอาซ้ำนี่แหละเบียร์เธอจะให้ฉันไปอันนั้นหลาย ให้ฉันได้พักเมื่อยพักหายใจคืออันนั้นแน่คือหมู่เขาแน่ไม่หยัง หมู่เขาเจ้าสิแต่งหน้าที่แล้วแล้วกระเทยยังกลางเต้นบ่แล้วซ้ำ ฤดูกาลนี้ไม่ค่ะฤดูกาลนี้ต้องขอบาย
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย ห้ามถ่าย
คือสิอิ่มแล้วเนาะ
อะ อย่าปลดนะมันร่วง ตึม
ไม่จะต้องถ้ามันหลุดออกต้องเกาะไว้ เนี่ยติดไว้เลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาก็ต้องติดไว้
ใช่เขาไม่ไอ้นี่ไว้
วาย
ไว้
อะไร
ไว้
ใครเป็นไร
อย่าถ่ายคนดังนะ
ใส่คนดังนะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เด้
ตอนไหน ตอนไหนเรียกว่าดัง
<laughs> เธอดังตอนไหนก็
เธอดังตอนไหนเมื่อเช้านี้ก็แก๊สไม่ยนุ้ยนึ่งนะ นี่เธอดังตอนไหนถ่านฉันก็ยังไม่ได้ซื้อมาเธอจะมาดังตอนไหน ฮะ
ดังในตัว
โอ
คุณแม่แรงอ่ะ
้ เอา
คุณแม่แรง
แรงตรงไหนก็ดังไง
คุณ
ดังตรงไหนเมื่อเช้านี้มียายนุ้ยนะยายนุ้ยจุดแก๊สขึ้นเลยนะไม่ได้ดังนะเธอ
เออ
ยายนุ้ยเป็นคนจุดเองแก๊สอะถ้าดังมันต้องไปซื้อถ่านมาเป็นกระสอบกระสอบ160 บาทซื้อก่อน2 ทุ่ม160ซื้อหลัง2 ทุ่มไปน่ะ300
แม่แกล้งลูก
ไม่ได้แกล้งเลย คือความจริงที่ใครๆหลายคนจะไม่รู้ ใครเปิดรถกูวะ ใครเปิดรถกูวะ
เจ้าตัวเปิดได้ไม่เศร้าไหม
กูบ่ได้เปิด บ่เคยเปิดจักเทื่อ นี่แหละกูสิมัดไว้ยังสิแหละปีกหนา <laughs> อันนี้อนาคตสามีเก่า ฮะ สอๆไป ได้ได้
ไปหาพี่ไอ้ก่อนออกนี่บ่
ออกได้ออกได้ หื่น โอ้ สู้ๆนะคะ ไอ้สวัสดีครับ กินไปเข่า แล้วอย่าบอกว่าไม่ได้กินนะคะ
ยังค่ะ
เอ้า คอยลืมซื้อกาแฟตัวนี่ โอ้โอ้ ขาคือลอยวะ
กาแฟไปใส่ละแม่
เอาโลกกาแฟเสียไปใส่
แม่กาแฟไปไหนอะแม่
โลกกาแฟไปไหนอะ เอาโลกกาแฟไปไหนอะ
นี่แม่
โอ้ เออ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่แสงจันแสงคำเพ็งนะคะ ขอบคุณคุณแม่จันแสงคำเพ็ง
จ้า
ขอบคุณนะคะที่
ครับ
เลี้ยงน้ำซ้อกุ้ง อุ้ย ผิดว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ แม่ฮักทั้งหลวงหลายที่เข้ามาในช่อง ขอบคุณที่เลี้ยงนะคะ30 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะที่บัญชี 531257088เพชรดาจำรักษานะคะไทยพาณิชย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ขึ้นเลิศแท้ลูกสาวคืออยากมีแบบแม่
เอา
FC F อย่างกับบะมีนั่นเขา
FC ข่อยคือ FC ฟังข่อยด่าเด้ บ่มีคำว่าอันหวานๆคือเขาเด้ ของข่อยต้องจมไม่กลด่าก็ เขาบ่แม่นข่อยไหม <laughs> ถ้าซ้อกุ้งไม่ด่าวันนั้นน่ะ ฝนตก หรือว่าผัวมามีอยู่สองอย่าง ถ้าวันไหนด่านั่นแหละซ้อกุ้งจริง
ไม่บอก
เอาสีอะไรลูก
สีอะไรก็ได้
สั่งกาแฟแล้วค่ะ โอเค คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครจะเหมาก็เชิญได้นะคะ วันนี้แม่แสงเอามาเพียบเลยค่ะ ลูกชิ้นไม้ละ10 บาท ขนมจีบชุดละ20นะคะ น้ำก็มีตั้งแต่25 บาท 30 35นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เหมารอนะคะ ทักหาซ้อกุ้งลำเพลิน Official ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ